นมามิเดวาติเดวังสัมพุทธังสด ทิเดสกังนมามิอุตตมังธัมมังสตานังสด ทิยาวังนมามิธัมมดายาดัง สังฆังสุสด ทิการกัง สดทิยากรวัตถุนังนมการัตสเตชะสา หันยันตุปัตดวาเนกา ตถาตถา อนิทกา อิทธากันตา มนาปา จา สัพพสทิภวัน ตุโว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์เทวาดิเทพองค์เรื่องเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกนัยแก่เหล่าสัตว์ทั่วไตรภพ อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุศาสตร์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวก ผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธทัตติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัสการ ซึ่งวิมุตติสารโสธิยากรวัตถุทั่วทั้งสามไตรรัตน์ขอสรรพพิบัติอุปัตถวันตรายและอนิธารมทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิทส่วนอิทธารมอันเป็นที่ชอบจิตเจริญใจ ทั้งสรรพสิริสวัสดิ์นิราชภัยจงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ในพิธีพุทธาภิเษกและเถราภิเษกในวัตถุมงคลซึ่งคณะกรรมการและสาธุชนได้นำมาร่วมพิธีในวันนี้เพื่อให้ทวยเทพในสมันตรจักรวาลทั่วไตรภพได้มาประชุมนอบนบสักการะบูชาอนุโมทนา จักได้ประกาศเทวดาณกาลบัดนี้ ดูกระมูเทพยอมรแต่บรรดามี อยู่ในสมันตรจักรวาล ผู้สิงสถิตณสถานนั้นนั้นนับเป็นชั้นภูมิเทวดา นาวอยู่ในพระสุธาพฤกษาอรัญญบันพต และคามนิคมชนบท นครราชธานี ทั้งถวยเทพผู้สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่ และอากาสัทธเนาในสวรรค์ ชั้นกามาพจร และพรหมภพ ทั้งทานพคนทันกุมพันนาคทั้งปวงผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพจักษุทิพโสตอันประเสริฐขอทวยเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวถึง ตั้งต้นแต่เทพยดาผู้สิงสถิตอภิบาลรักษาพระพุทธปฏิมาสถูปเจดีย์สังกิกาเสนาสนะในอารามนี้ จงมีสมนาหารสันดับซึ่งคำประกาศแห่งข้าพเจ้านี้ ด้วยทิพยโสตประสาททุกประการ เทิน รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา อุปัตตวันตรายาจะ อุปสักกา จะสัพพโส มากดาจิสัมภุสิงสุงบุทธศาสนิกังปะจังอโรวิยสุกันเจวะตโตดีคา ยุตาปิจา ตับบัตถุนันจะสัมปัตติโย สุขังสัพปัต ทโสติจาภวันตุสัมปวัต ตันตุ สทาสทิ ภวันตุโว ด้วยพระเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันเป็นแดนเกษมสรนุตตมมงคลเป็นที่บูชาของสาธุชนผู้เลื่อมใส ขอความไม่มีโรคความสุขความเป็นผู้มีอายุยืนนานความพรั่งพร้อมแห่งวัตถุทั้งสามประการนั้นขอสรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลชนนมสุขทุกประการจงมีแด่ท่านพุทธศาสนิกสาธุชนทั้งหลายในกาลทุกเมื่อเทอ
สาธุ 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 อนุโมทามิ